วอนสาวเมาแล้วขับรับผิดชอบชนดาราหนุ่มลำพูนป่วยติดเตียงนับปีหมดค่ารักษาเกือบสี่ล้านเยียวยาแค่ สี่หมื่น กว่า ความคืบหน้ากรณีที่นางสาวดวงกมลวุฒิโรธงแม่ของนายธนกฤษวุฒิโรธงหรือน้องออฟนักแสดงจากภาพยนตร์ สิบหกห้าว สิบเก้า เดือดหนุ่มชาวลำพูนที่ประสบอุบัติเหตุสาวเมาและขับชนรถจักรยานยนต์หัวฟาดพื้นกะโหลกยุบกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงต้องนั่งรถกู้ภัยมาให้เจ้าหน้าที่ตรวจร่างกายถึงหน่วยเลือกฐานกองเกินอำเภอเมืองลำพูน นางสาวดวงกมลวุฒิโรธงแม่ของออฟได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าหลังจากที่ลูกชายประสบเหตุถูกนางสาวลักกี้ขับรถชนเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาคู่กรณีไปเยี่ยมลูกชายที่โรงพยาบาลและจ่ายเงินให้ สี่หมื่น บาทต่อมาอีกหนึ่งสัปดาห์จ่ายเงินให้อีก หกพัน บาทหลังจากนั้นคู่กรณีไม่ยอมจ่ายโดยบอกว่าถ้าอยากได้เงินมากกว่านี้ให้ไปฟ้องเอาเอง หลังเกิดเหตุประมาณสามเดือนบริษัทประกันของคู่กรณีได้โอนเงินเข้าบัญชีลูกชายเป็นเงิน ห้าหมื่นห้าพัน บาทแต่ก็ไม่สามารถเบิกเงินมาใช้จ่ายได้ต้องขอใบรับรองแพทย์นำไปยื่นต่อศาลเพื่อระบุว่าลูกชายตนเป็นบุคคลไร้ความสามารถเพื่อขอให้ตนเป็นผู้ดูแลจึงสามารถเบิกเงินจำนวนดังกล่าวได้เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะที่ก่อนหน้านี้ศาลนัดคู่กรณีไปไกล่เกลี่ยคู่กรณีระบุว่าขอชดใช้กรณีดังกล่าวเป็นเงิน หนึ่งแสน บาทและขอผ่อนจ่ายเดือนละ สามพัน แต่ตนไม่ตกลงเนื่องจากเห็นว่าไม่ได้รับความยุติธรรมเนื่องจากที่ผ่านมาตนหมดเงินรักษาน้องออฟไปเกือบ สี่ ล้านบาทซึ่งศาลได้นัดสืบพยานอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ นางสาวดวงกมลกล่าวเพิ่มเติมว่าตั้งแต่ออฟประสบอุบัติเหตุตนต้องหยิบยืมเงินญาติบางครั้งต้องไปกู้เงินนอกระบบมาใช้จ่ายดูแลลูกอย่างตอนลูกรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดลำพูนตอนนั้นติดโควิดต้องจ้างพยาบาลคอยดูแลลูกชายแทนนานนับเดือนหลังลูกกลับมารักษาตัวอยู่ที่บ้านหมอแนะนำให้น้องอยู่ในห้องปลอดเชื้อติดเครื่องปรับอากาศด้วยทุกวันนี้อยู่ด้วยความยากลำบากตนต้องดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีเวลาทำงานต้องอาศัยรายได้ยายเพนซึ่งเป็นแม่ของตนขายของชำมาจุนเจือครอบครัวแต่ก็ไม่ค่อยพอเนื่องจากน้องออฟต้องใช้เงินในการซื้อของใช้ส่วนตัวรวมถึงยารักษาซึ่งเป็นยานอกระบบจึงอยากให้ผู้ที่มีจิตกุศลช่วยเหลือน้องออฟระหว่างที่คดีอยู่ในชั้นศาลไม่รู้ว่านานแค่ไหนน้องจะได้รับความเป็นธรรม ขณะที่ยายเพนวุฒิโรธงอายุ หกสิบเก้า ปียายของออฟเปิดเผยว่าหลังจากหลานประสบอุบัติเหตุครอบครัวอยู่ด้วยความยากลำบากเนื่องจากนางสาวดวงกมลต้องคอยดูแลน้องออฟตลอดไม่มีเวลาไปทำงานลำพังอาศัยขายของชำกำไรก็น้อยยิ่งช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีแทบจะไม่มีรายได้จุนเจือครอบครัวเลยหากนานไปตนอายุมากขึ้นไม่สามารถมานั่งขายของได้ทั้งลูกสาวและลูกชายจะอยู่กันอย่างไร ขณะนี้น้องออฟยังขาดแคลนของใช้ผู้ป่วยติดเตียงเช่นแผ่นรองซับไซส์ เอ็กซ์ แอล หรือผ้าอ้อมทิชชู่เปียกทิชชู่แห้งถุงมือแพทย์น้ำเกลือล้างแผลแอลกอฮอล์ล้างแผลผ้าก๊อซนมอาหารเหลวและอื่นๆที่จำเป็นต่อผู้ป่วยติดเตียงสามารถนำมาให้ได้ที่บ้านเลขที่ สี่สิบเจ็ดทับสาม หมู่ เจ็ด ตำบลเวียงยองอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนหรือบริจาคช่วยเหลือเงินสดที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาลำพูนเลขที่บัญชี หนึ่ง สี่ สาม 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 เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ชื่อบัญชีนางสาวดวงกมลวุฒิโรธงหรือติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากการตรวจสอบหลังจากน้องออฟประสบอุบัติเหตุถูกรถชนโลกโซเชียลได้ขุดรูปชีวิตความเป็นอยู่ของนางสาวลักกี้ซึ่งเป็นคู่กรณีว่ายังใช้ชีวิตด้วยความหรูหรากินเที่ยวต่างประเทศตามปกติ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์